ว ไม่มีเซิร์ฟว่ะทุกคน โดนกูสอยซะไอ้สัตว์ไม่มีเซฟ ไอ้เหี้ย สิงโตแบบพีพีมาแล้วกู แกโชคร้ายหน่อยที่ไม่เจอกูอ่ะ นี่ก็ศูนย์สามนะเนี่ยไอ้เหี้ยผมไม่ตั้งใจจะมายิงขาคนนะ ไม่ตั้งใจไม่พูดอะไรนะไอ้เหี้ย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมายิงคนไงประเด็นอะ เป็นไม่ได้ เป็นล้านเลยว่ะไอ้สัตว์ ไปยังด้วยว่ะไปเป็นนักสหายแล้วพอจะโดนดักได้ ไหนผมมีสิงโตอยู่ในกระเป๋าไอ้เหี้ย สิงโตในกระเป๋า มียาน้ำหนักนี่หว่า ทุกทีมึงเจอเซียนอย่างพี่แล้วนะ สิงโตดาวพี่ขอแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยกูกลับมาเล่นไม่เสียไปกลัวเทนอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยข้ามสี่ตัว เฮ้ยลูกสองก็บอกนี้ก็ได้อยู่นะ นะไม่ธรรมดา นี่ไอ้เหี้ย เปิดสิงโต ไอ้เหี้ยดวงคนอื่นมันดีอยู่ดวงกูอีกไอ้สัตว์ เนี่ยสีมือเข้าช่วยก็ ไอ้เหี้ย อยู่ๆแม่งก็เอาสิงโตมามอบให้กูโดนกูยิงขาเลยเกาะห้าเหรอ ไม่ไหวนะน้อง โดนกู อันนี้ตัวเปล่าเลย ตัวเปล่าเลยต่างไม่มีเหี้ย รอวันนี้ว่าทุกคน เหี้ย ผมไม่เคยคิดเลยไอ้เหี้ย ไม่จะมาได้จากสิงโตจากการยิงคนไอ้เหี้ย คือสเต็ปมัน น้อยกว่าผมไงประเด็นอะ เหี้ยสเต็ปน้อยกว่าก็แบบเนี้ยนะน้อง พี่ก็คงต้อง รับสิงโตน้องแบบถึงๆเหี้ยน่าจะมีร้อนอะ ร้อนเลยเหี้ย แม่งมีสิงโตอยู่ข้างในเหี้ยถ้าไม่ได้สิงโตนี่ผมก็ไม่ได้อัดนะแค่เกาะห้าตัวเต็มได้อะ ไปเลี้ยงขี้ปะติ๋วเว้ย เกิดได้เนี่ยไอตัวผีแกศาสตร์เนี่ย โคตรผีเลยเหี้ย ได้สิงโตเฉย ไอ้บันเดิลเมื่อกี้นี่มันทำอะไรได้วะ แท็กซี่อ่ะ แท็กซี่ยิงว่ะ คิโมอะไรคิโม คิโมจริงๆเลย นี่อ่ะ อันนี้ใช้ทำอะไร รับแลกรางวัลได้ แอม อ๋อ แล้วผมแลกเหรียญนี่มา ผมก็จะเอาไปแลกกับหลีกได้นะเนี่ย พวกหลีกอ่ะ ผมแลกได้เลยนะเนี่ย เอ้ย จริงๆสำหรับผมเสื้อเสื้อไม่ได้สำคัญเพราะผมไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะครับ เสื้อแบบเนี้ยไม่ได้ใส่อยู่แล้วเพราะมีชุดประจำอยู่แล้วไง สู้มาแลกหลีกเอาไปใช้ดีกว่านะ หลีกนี่คงไม่เอาอ่ะผมมี skin หลีกที่ดีอยู่แล้วอ่ะ skin ของ skin ใน เกาะเสริมแกร่งอ่ะ พวกเนี้ย ต้องมีให้หมดเลย ตัดสินใจเลยเอาไอ้เนี่ย เพราะผมไม่ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องมี skin อ่ะทุกคนเพราะผมมี เป็นชุดอยู่แล้วชุดชุดประจำอะ ไม่จำเป็นที่ต้องไปเอาไอ้ตัวพวกนั้นเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ กูไปเห็นตอนไหนวะเขาแลกอะไรตรงไหนได้วะ เฮ้ย ไม่สุ่มไม่สุ่มไม่เอาด้วย นอนไหนดีวะ นี่กระเป๋าอะไรอ่ะ ไม่มีกระเป๋าที่กูใช้ประจำเลยวะ แต่นี่ดูดีอยู่นะนี่กระเป๋าอะไรวะ แล้วกูจะเรียกกระเป๋าไหนนี่ นี่กระเป๋าอะไรกระเป๋าธรรมดาเหรอ ฮะ ฮะ กระเป๋าอะไรอ่ะกระเป๋าธรรมดาเหรออันนี้ อยากรู้ก็ต้องซื้อ ซื้อเลยครับอยากรู้ก็ต้องซื้อเลย หึ หืม เอ๊ะ อ้าวอ้าวอะฮะ อ๋อ อ้าวทำไมมันใส่ให้เลยอ่ะ ฮะ โอ้กูตกใจหมดเลยกูนึกกูหลีกหาย ไม่ใช่อันนี้อันนี้มี skin ไหม ไม่มีไม่มี ลองไปซื้อซื้อในตลาดไหม อันนี้ไม่เอาผมมี skin อยู่แล้ว ไอ้นี่เหรอนี่ลองซื้อมา อันนี้ skin ก็ถูกนะ มันเท่าไหร่วะยี่สิบห้าช่อง ยี่สิบห้าช่อง อันนี้สามสอง นี่ยี่สิบแปด แต่ผมใช้อันนี้เป็นประจำอ่ะ ใช่ไหม กูลังเลทีนี้กูใส่เหี้ยอะไรดีอันไหน ไม่ใช่ เอาไม่ใช่ เอา เอากูงงเลยเรื่องกระเป๋าเอาที่นี่เอางงเลย เอาไม่ใช่สองอันนี้ อันไหนอ่ะ อันนี้เหรออันนี้เหรออันนี้อ๋ออันนี้ นี้ ยี่สิบ นี่ยี่สิบสี่ อันนี้ดีไหม เอา skin นี้ดีกว่ามั้ง ไอ้นี่ไอ้นี่ใหญ่กว่าแต่อันนี่แพงอะดิ เพิ่มมาแค่สี่ซ่องอะ เอาไอ้นี่อะเฮ้ยเออเอาไอ้นี่ดี นี่ยี่สิบห้า อันนี้ก็มี skin แล้วยัง ซื้อมาลองดูดิ น่าจะยังไหม อ่ายังจริงด้วย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยกูรู้แล้วกูเอาไหนกูเอาเนี้ย แลกเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย ตัดสินใจไม่ได้ <laughs> ตัดสินใจไม่ได้นะเอานี้ก่อนแล้วกัน นี่ นี่ โอ้ นายสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันนะ ครับ